อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยในรายการที่นี่ชายแดนใต้วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดปัตตานีเราจะมาเกาะติดเกี่ยวกับ ในเรื่องของ อาการทำอาหารจังหวัดปัตตานีนอกจากจะเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ยังมีเรื่องนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารพื้นบ้านวันนี้เราจะมาติดตามเกี่ยวกับการทำขนมโบราณจะเป็นขนมอะไรนั้นเชิญติดตามชมได้เลยครับ ครับวันนี้เราก็อยู่ที่
K Mak
หมู่บ้านกูแบอุลา
lah,
ซึ่งเป็น
mak ngo
หมู่บ้านที่อยู่ในจังหวัดปัตตานีซึ่งมีชื่อ
mak
เสียงในเรื่องของการทำขนมโบราณขนมโบราณ
mak cu แล้วก็ Mak
ขนมกอ และซึ่งวันนี้เราก็
mak cu ni mak cu ni nama tu royak tu kalau asal Melayu le.
จะมา รู้จัก ประธานกลุ่มสตรี
Mak cu ni nama tu pak dulu ke.
กูแบอุ ลานะครับที่เขารวมกลุ่มกันในการทำขนม
Mak cu ni nama tu nama
ซึ่งมี
mak tu royak kalau kau cu.
อายุ การทำขนมนั้น
Royak asal Melayu.
อายุมากพอสมควรเดี๋ยวเรามา ชมได้เลย
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
ตอนนี้ผมอยู่กับประธานกลุ่มสตรีหมู่บ้านกูแบอุลาซึ่งทำขนม เดี๋ยวทำขนมกอและ โบราณที่มีอายุสูตรดั้งเดิมเดี๋ยวแนะนำตัวเลยครับ
อ่ะ ชื่อก็เรียกมักง โรงงานอ่า โครงการ สตรีก็คือทำขนมกอและ ก็มีสมาชิกก็ประมาณ ห้าหกคน ว่าเป็นอายุมากๆแล้วนะคะก็ก็ดูหน้าถ้า ท่านผู้ชมคงจะรู้นะคะว่าอายุเท่าไหร่ ส่วน บุงงอนก็อายุประมาณแปดสิบปี นะตอนนี้ ก็สมาชิกอยู่ข้างในอยากทราบ
อ่าเดี๋ยวเรา
นี่คือขั้นตอน
น้ำน้ำ
ขั้นตอนของของการทำเนี่ยเขาขูดขูดมะพร้าวนะครับแล้วก็จะแนะนำชื่อว่าชื่ออ่าคนนี้ชื่ออะไรแล้วก็อายุเท่าไหร่แต่ถามว่าหันหน้าไปทางนู้นหน่อยแล้วก็ถามว่า
เนี่ยเนี่ย
ก็ยายชื่อนางฮาวอจ้ะ
ชื่อ อืมแล้วแล้วอายุยายยายกี่ปีแล้ว
อืมเป็นเกินแปดสิบห้าปีแล้ว
แปดสิบห้าปีก็รุ่นแก่กว่ากว่า ยายนิดนึง
รวมรวมกันสองคนก็อายุประมาณพันกว่าปี
มันก็ก็ อ่าพันกว่าปี
ใช่
ครับอ่าต่อไปคนที่สาม
ครับ อ่า อ่าคนที่สามก็คืออ่ายายยายยายชื่ออะไรเธอแนะนำชื่อหน่อย
Ya ya ya. Ah, Mak Cu nama Labu.
อ่าเขาว่าเขาชื่อลาบูนะคะชื่อลาบูก็อายุประมาณเท่าไหร่
Ah, umur Mak Cu ni lebih kurang lapan puluh dua dah.
แปดสิบสองปี ก็อายุน้อยกว่า อ่าคุณยายตะกี้ อ่าสามปีนะคะก็นี่ก็การ อ่าการกวน
การทำขนมกอและ
อ่า
ก่อนที่เราจะทำ จะต้องมีวัสดุในการทำอะไรบ้างครับที่เราจะต้องเตรียม
อ่า อ่าต้องเตรียมก็คืออ่า
มีแป้ง
อ่ามีแป้งมีแป้งแล้วก็อ่าน้ำตาล แล้วก็มะพร้าวสองสามลูกอ่าในการจะทำแล้วก็อ่าน้ำตาลแว่น แล้วก็ข้าวเจ้าแล้วก็น้ำอ่าน้ำก็คือประมาณอ่าเกือบสองลิตรต่อ ต่อแป้งหนึ่งถุง
ครับแล้วก็ขั้นตอนในการทำทำยังไงอันดับแรก
ครับ อันดับแรกก็คือเราใส่ เราใส่น้ำเราใส่น้ำอ่ามะพร้าวที่เราคั้นออกมาแล้วก็เราอ่าน้ำกะทิแล้วก็เราเราเอาแป้งข้าวแป้งข้าวข้าวเจ้าอะไรอ่าข้าวเหนียวนะครับอ่าแล้วก็เรามามากวนกวนให้เข้าก่อนแล้วก็ เรามาใส่ในนี้ก็อีกอย่างหนึ่งลืมไปก็เกลือ
เกลือ
อ่าน้ำตาลก็คือเราเราจะใส่นั้นก็คือตามที่เราอ่าชอบความหวาน
ตามที่เราชอบอ่าถ้าคนชอบหวานก็ใส่
อ่าชอบใส่เยอะหน่อย
ใส่ให้เยอะหน่อย
เยอะหน่อยก็ไม่ไม่จำกัดตรงนี้นะคะก็ ก็เราใส่ตรงนี้นี่ก็คือ
Thank you.
อ่าข้าวเจ้าหนึ่งถุง
ครับ
ที่ทำอันนี้ นะคะก็คือ
คือเรากวนให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน
อ่าอันนี้เดียวกัน
แล้วใช้เวลาในการกวน รวมกันใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง
อ่า ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า
อ่าถ้าถ้าให้สุกดีต้องชั่วโมงกว่า อ่าให้เข้ากันแล้วก็มันจะจะ
Cantik lah.
อ่าแข็งแข็ง
Keluar.
ตัว
Banyak momen.
อ๋อก็เลย
Kurang.
ของขนมกอและนะตอนนี้ก็ ใกล้ที่จะสุกแล้วนะครับใกล้ที่จะสุก เพราะว่าเป็นเนื้อเดียวกันเดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูนะครับว่า
โอเค
รสชาติของกอและมีความหวาน ขนาดไหนนะครับ
อร่อยไหมอ่ามีความเข้มข้นไหม
ใช่ใช่
อ่า
Saya cuba mati.
Bunga bunga.
Bunga-bunga.
Oh, panas. Sedap ni. Sedap.
Boleh
Boleh.
ตราตราจ้ะ
Boleh.
Boleh
Boleh. Sedap lah ada
Jadi พอดีพอดี
พอดีรสพอดี
อร่อยมากเลย
อร่อยมาก
นุ่ม
รสชาติรสชาติเป็นยังไงครับที่ตอน
รสชาติก็ นุ่ม ความนุ่มในตัวแล้วก็ความหวานมีนิดนึงความเค็มอ่าก็สุดยอดมากเลย Pengan ni lah pengan uh, dok goyak tani tu lah kata
อืม
kalau kita wahai masing ya makan masing, kalau orang wahai uh, manis kita makan manis, kalau bahasa nak masin sikit sama เติมได้
Manis. Manis. อืม
รสชาติจะได้อะไรจะได้
Dia hawa hawa pecah.
Lah mati.
Dia hawa pecah.
Hmm. Boleh makan dia.
อื ม
Kalau ส่วนร่วม kita boleh makan dah deh.
Sedap sedap sedap.
Hmm. Dia nak makan tu banyak.
Eh.
Dia wahai ya ya.
Hmm.
Hmm.
Hawa ke sana belum naik nak iya. Hanyalah sedap lah.
Kalau tua sangat ni tak lagi keluar rumah gitu eh.
Oh, mau nak eh dia hujan ni.
Lalok.
Sedap ya weh.
อุตส่าห์มาถ่ายทำ
อืมครับอร่อยมากครับท่านผู้ชม
Oh.
อ่า มีข้อแม้ว่าถ้าไม่มีฟันคือกินไม่ได้ขนมนี้เพราะมันจะติดคอ
ใช่ใช่
แต่สังเกตพูดจากผู้สูงอายุที่นี่จะมีฟันแข็งแรงนะครับกันทุกคน
แล้วก็มีความรักใคร่อ่า
มี การจัดทำผลิตภัณฑ์ตำบลส่งออกไปที่ไหนบ้าง
Lepas tu kita duduk fikir-fikir nak kata, ni duduk fikir kata kau deh. Kita duduk kata, data tapi tu tapi dia mau dah okey banyak ke okey
Ada dah ada mau mai do ada ada tak ada dah. Ada mau ada.
akan uh, แต่งงาน okey แต่งงานพิธีแต่งงานจะมาสั่งมา
ที่จะมาสั่งในการแต่งงาน รายได้ต่อวันที่ทำขนมนี้เฉลี่ยแล้ววันละเท่าไหร่ที่เรารวมกลุ่มกันทำ
So kalau kalau kira jatuh kat dalam dalam sehari kak boleh dalam mod labo duk dalam seribu kok boleh deh. Seribu kok. Boleh seribu kok. ขนมสมัยแบบสมัยโบราณ deh ada ขนมโบราณนี่ kita kita สืบทอดอ่าต่อเนื่องกี่sebab
สร้างขนมสมัยแบบทำแบบ
anak-anak anak anak cucu kita gini banyak orang dah. Jadi mak diri pun anak cucu banyak dah. Umur lapan puluh pun gitulah. Ni banyak dah.
อ่าทีนี้ก็จะถามนิดนึงว่าการที่เราจะอนุรักษ์ขนม ให้ อยู่ได้นาน เราจะมีการสอนลูกหลานเรายังไงบ้าง มีวิธีการอนุรักษ์ขนมพื้นบ้านนี้ยังไง
Ya goleknya kalau pok-pok kita nampak lapai
Kita ada anak cucu tu belajar aja lah.
uh, ada anak-anak anak cucu tapi duk panggil mari lah mari masa duk buat tu sebab kita nak wi สืบทอด lepas pada tok tak ada ni ni tak ada tak sikit kita tak ada tu nak wi anak cucu lah mari duk belajar tengok buat lagu kan kuan dia lagu mana.
Hmm.
Lepas tu haji-haji tu boleh nak nak naik enam kanผู้ชมlah hok orang hok duk lek tak hok duk duk tengok dari ni klip ni leh.
Hmm.
Kalau ada cik boleh hok sekolah boleh mak mari tengok mai tempat rongan kita tempat kita duk buat buka ni boleh mak hari anak-anak cucu mari nak belajar sini.
Nampak tiga orang dia sana. Hmm.
Deh, nak tahu kat sini.
Belajar.
Tu salah satu ke mak timur mata.
Lima, mak lima, mak lima aja. Oh.
ครับจากการที่ว่าหมอบอกว่าวิธีการอนุรักษ์ขนม ให้คงอยู่ไว้นั่นก็คือนอกจากเมาะจะทำเป็นอาชีพเสริมแล้วเมาะก็บอกว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับ เยาวชนเด็กๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับมาร่วมทำขนมก็คือเมาะจะสอนโดยที่จะไม่คิดนะเป็นค่า เมาะจะสอนให้พิเศษเลยนะครับตรงนี้ครับ ก็ใกล้จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ใช้เวลาสักพักนะครับก็ใกล้จะสุก นี่ก็ ใกล้จะยกแล้วนะครับเราดูจากลักษณะก็เป็นก้อนเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมียังไม่สิ้นสุดนะครับขั้นตอนยังมีอีกนะคือเราจะไปทำ
อ่าจะยกแล้วนะ
โรยหน้านะครับ
Okey, okey.
เราก็ต้องเตรียมภาชนะนะครับเพื่อให้
Panas tu.
อ่าเป็น เนื้อเดียวกันแล้วก็ให้มัน ดูความเป็นสวยงามนะครับความสวยงาม
ไทยไทยminyak Thai minyak ni kita buh masuk apa perlu lek ni dengan ni ti minyak abang ti minyak. Kalau bahasa Sia panggil gapo saya uh, mak tak tahu ke. Mudah-mudah tu ki naman. Ni, mana tadi รสชาติyo กลมกล่อม masa dari masa lemak-lemak rasa.
พิสัย
ขี้น้ำมันนะตาฮิมิเนาะ
น้ำมัน
มาโรยหน้านะเพื่อให้มีรสชาติรสชาติเป็นยังไงเวลาเราใส่ไป
เป็น บาง
อ่า
บางงิงก็บางงิง
บางนี่ใช่ไหม
แล้วภาษาไทยก็ก็ก็
กลมกล่อม
อ่ากลมกล่อม
กลมกล่อมนะครับมีมีทั้งเค็มมีทั้งหวานนะครับอยู่ในเดียวกันมาถึงช่วงท้ายของรายการที่นี่ชายแดนชายแดนใต้แล้วในวันนี้ก็
อืม
อ่าต้องขอขอบคุณนะครับ terima kasih นะครับกลุ่มสตรีหมู่บ้านกูแบอุลาที่วันนี้ได้มาสอนสาธิตวิธีการทำขนมกอและพื้นพื้นพื้นโบราณของวันนี้ครับ
Ah, terima kasih pada hak apa ni hak memang mai saya tam sini eh. Jadi mok-mok semua ni terima kasih kepada orang yang mai duduk Thai tam sini. Mok tak tahu kat tu video gono tapi boleh ada orang tengok sini rasa boleh faham ru, boleh pengalaman, boleh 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 buat. Boleh tu boleh turut. Hak kita royak dah sud je saat ni tu boleh dah itu deh. Boleh buat apa tu. Sa apa ni mok rasa tu uh, tepung ni tak kira. Apabila anak cucu tahu langkah saya kau dah anak cucu mak tak tahu. Pak mana ni tahu dak. Uh, terima kasih pada orang yang sama banyak lah adik mana boleh lah.
Adik-adik yang boleh beri royak lah.
Oleh kerana
Siapa-siapa
Hawa ni pun om, umur muda baru dia, umur muda pak mak ni umur banyak dah.
ah hawa umur muda lagi, umur muda lagi.
Oh, terima kasih banyak lah boleh main hai tam hak hak ni. Tepung kita, tepung kolek kita ni. Hai le.
ก็เราสามารถติดตามชมรายการ ทาง ช่องวชช Channel นะครับที่จะนำเสนอออกอากาศในวันที่ ยี่สิบแปด เกี่ยวกับรายการการทำขนมกอและแล้วก็เราติดตามชมในวันนั้นนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุม Boleh buat jadi lagu ni buat buat mana ni? Boleh buat jadi lagu ni buat buat mana ni?
Buat pesen ni. Buat pesen ni.
Si pun hang lah.
เอาเราแป้งเลย
Apa kita nak kecek ni?
Dah jauh ni kuih kau orang.
Tak nak ni, tak nak nak kecek ni.
Nak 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 kecek saya nak ni tak nak sem sini. Allah tu memang dah
Sini sikit.
Yo saya kam duk kono sikit eh.
Allah dia mau tai. Eh, dia mau tu mak eh nak misang aja aku.
Mata lekum sampai sam.
Allah, saya kosa. Kepat gelembung-gelembung. Wah ini.
Okey dek.
อร่อยมากๆอร่อยมาก
Ayah emangเลยmak cu.
Sedap mak cuak ni.
Mak cu wah ni.
Oh, dia motor dalam tu kita tak tengok kat pak yo duk buat tu, pak buat tua duk dalam tu eh. Tua dah buat tu. Tapi sedap yo wah.
Masa ni, masa ni, mula, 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 mula. Satu, dua, tiga. Buat sening. Buat, buat sening tak buat suara. Buat sening.
Buat sini.